TOYO พาดูตัวเด็ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่นี่หน้าคุ้นๆนะเนี่ยเหมือนเราเคยเจอกันที่ไหนเลยอ่ะอันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
พี่จอนนี่ครับ
เซอร์กิตก็เอารถซิ่งก็เอาแล้ววันนี้พี่เอารถอะไรมาในงานพัทยา Car on Fire ครับ
ก็วันนี้ก็เป็นE46 ครับ เป็นสูงลมแล้วก็ wide body เทอร์โบ
จุดเด่นของมันเลยคันนี้มีอะไรพิเศษบ้างพี่แบบโอ๊ยต้องโชว์เลยแม่งแบบเด็ดมาก
น่าจะเป็นเทอร์โบครับ เครื่องเดิมเทอร์โบ
ทำมาประมาณเท่าไหร่พี่
450 ม้า
ความแรง 450 ม้าเลยเหรอ โอ้โห วันนี้พี่เดินทางมาจากไหนเอ่ย
ศรีราชาครับอยู่ศรีราชา G456 สวิตศรีราชาครับ
แล้วรถคันนี้ผมเห็นว่าสีดำทั้งคันเลยเพราะอะไรเอ่ย
ชอบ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 
นั้นผมขอคำนิยามของเจ้าคันนี้หน่อยพี่
ดำดุ
ดำดูดำดูดำดู ง่ายๆสั้นๆวันนี้ขอขอบคุณพี่มากครับ
Toyo Tires.